บ่บ่นี่บ่ได้เลี้ยงหยังมันบ่นี่ อันนี้อันเก่าบ่ได้มีหยังมันบ่นี่ โอ้ เบิ่งดูปลานิลแหม ย่างลงมาจังไดจังเว้ยแล่นมาหาคนมันอยากกินเหงีย ว้ายอ่อนซ้อนอุ้ยจับแน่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  เล่นน้ำปลา อุ้ยอ่อนซ้อนเถอะมึงดู เบิ่งเสียเบิ่งว่าเป็นหยังเป็นหยังมันคือ เป็นหยังมันเห็นคนมันคือหยังมันคือแล่นลงมาได้เถอะเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อเบิ่ง เอาสิถอยลงไปถอยลงไปเบิ่งเด้อ พอเห็นคนมาเถอะเบิ่งพุ่นน่ะ แล่นมาฮึบๆแหมว้าย มาให้จับซะดีๆเลยมาให้จับซะดีๆเลย อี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  พาดอ้า พาด ป่าย่ายแม่คือคักแท้ ฮะ มันแค่บอกปาดปลาทองก็มี ปลานิ่นทองก็มี ปลานิ่น ปลานิ่นสีทองอุ้ย ถามากินเงียแหมโอ้มันมันมันละลึงคนไว้เนาะ นี่เอ้ยดูดมือ ว้ายปลาดูดมือผู้ขา ปลาดูดมือผู้ขาว้าย มามาปลาดูดมือไว้ปลาดูดมือ ไว้ดูดจุบเลย มันอยากกินเงียเออ โอ้ย ไม่เยอะแยะอะไร อันยายปล่อยหลายบ่นี่จักร้อย คือเบิ่งคือเบิ่งส่งหลายแท้นะ เตี้ย จังไหนจังมันกัดกินมือเฮาแหม มันอยากเงีย ปลายังมาลึงคนแท้วะ
นั่นเอาเนี่ยมันกินมันก็ไม่แหบ
เออ มันลึงคนเนาะ
กินน้ำข้น
อือ มึงดูเอามือลงอย่างนี้มาดูดมือเฮาโอ้ ก็อยากหัวเนาะ
กินเนี่ย เป็นที่ละ
พาดตัวใหญ่เด้เนาะยาย
เอายางมาสิเล่นจวบจวบ
อือ ยายเอาอันเอาขึ้นขายจักเที่ยแล้วบ่
บ่
บ่ทันขึ้นขาย ได้จักเดือนแล้วนี่
เอ้า
ได้โดนไปนี่จัง
สานี่มันก็มีน้ำล้น
จังจังโตจังโตซ้ำนี่ปลาแหม
อุดสาแล้วมันก็มีน้ำก็ พอเดียนบ่มันออกมาลง
โอ้ยายปล่อยบ่ทันพอเดือนแม่นบ่
บ่บ่เลี้ยงอันมีน้ำ
อืม
อันนี้ป้อน เดียนแล้วเดียน
ติปลาพุ่นแหม่ เฮ้ย มาแม่ว่ามันมันสิดูดมือจังนิ้วสิหายย้อนปลา ปลากัดมือ อืมหัวก็เคยเห็นจังไหนจังคนมาลังมาหาคน เห็นตาอยู่อัน วัดหนองปลาขาวเนาะ คนมาจังไดจังแลน อันฟ้าวลอย <laughs> แลนพะนะป่าแลน ลอยมาหาคน
ตอนนี้มานะคะไปใส่ที่อะไรที่เขาเนี่ยมาให้เบิ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม อุ้ย ย่างแม่คือสิแซ่บเนาะผู้อ่านกินปลาเพิ่น <laughs> ปลามันตัวใหญ่อ่านกินปลาเพิ่น ปาด
หญ้าหวานหยังแน่ซับปั้นมัด
ได้ย่ายาบาน
พูดปลูก
ว่านึกว่าอันนี้คือเป็นอ้อยเนาะ
อ้อยอ้อยปลูกเนี่ย
อืมมึงดู
เดี๋ยวมาปลูกปลูก
โละปลาอ้อยมาขุดสา จักเม็ดนี่ยายสานี่ความกว้างมันแหม
ความกว้างมัน เท่าไหร่ล่ะ จำไม่ได้หรอก
ใหญ่เนาะ
แต่ว่าลึกสามเมตร
อืมใหญ่ดีเนาะ
แต่ว่าสุดไร่หนึ่งในเมียนที่อัน
โอ้คือไรหนึ่ง
เออไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งนี่ล่ะ
โอ้
ยาวมันบ่มันกว้างทางยาว
ปลาทองปลาทองปลาทอง ปลาทองปลาทองปลาทอง
ไร่หนึ่งมันนี่ก็หลังสาเฮาอีก สองไร่
อืม
ไปสองไร่
จ้า ปลาจะมันมาเหลืองคนคักในป่ากันเลยเนาะ โอ้ยยอดผักบุ้งเก็บไปลวกจังน้อยนั่นนี่
หลายพวกกินทั้งเทิงนี่
ยังมาหาเก็บผักน้ำมันเกี่ยวเขาอีเมียบางไปแหกวันพฤหัสเด้อ เออสิไปแหกดอกพ่อยายแดงเลยถามแหกไปแหกแล้วกำหนึ่งเอาหัว <laughs> แหกกำเดียวตัววันพฤหัสแม่สนอ มื้ออื่นจักสิ
ปลูกยังบ่ทันได้มันเหนียวบ่หันเนาะฝนตกตลอดเนาะ
อืมจ้าแม่นอยู่
ก้นไปก็เป็น ติดจกติดหยังเอ้ย วานเพียงไว้
อืม
ต้นไม้เขาก็ให้มาแล้วมันขุดปลูก
จ้า
ไก่เขาก็ให้มาแล้วคอกไก่
โอ้ไก่พันธุ์บ่ยาย
อืมไก่พันธุ์ไก่
จักตัว
ผู้ละห้าตัว
โอ
หัว้อาหารยี่สิบโล ปลาเจ็ดร้อยตัวคนนั้น
โอ้เขาเจ้าลงทุนให้เฮา
เออ
อืม
โครงการนี่ละ
จ้าโอ้โครงการนี้แม่นบ่ อืม
อันนี้ปลาเขาซื้อมาปล่อยเองกับปลาก็ให้ ที่สาก็ต้องจองกันนะ
ปลาหยังยาย
ปลานิ่น
โอ้ปลานิลคือกัน จักตัวเขาเอาให้
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยตัว
อืมโอ้ยตัวใหญ่ไว้เนาะ ปล่อยเข้าเดี๋ยวนึงแหม
กันซ่าทาเขา เขามาให้
โอ้ แม่นเฮาเฮาพอเฮาเป็นแม่ค้าเฮาก็ปล่อยไว้เนาะใหญ่เฮาก็ได้ไปขายมาล่ะ
เขาจกแล้วมันมีน้ำเลยเนาะมึง
มาดูอาปากสะวอสะวอมาดู อาปากสะวอสะวออยากกินเงี้ย
บ่มีน้ำไหลเข้าได้นี่
อืม
น้ำซึมเอง
น้ำซึมออกมาเอง น้ำไหลเข้านี่บ่มีแม่นบ่
พอ
ก็มีแต่ฝนตกลงมาซื่อ อืม นี่ล่ะพืชเกษตรพอเพียง เลี้ยงปลา
อีกหลายปีพุ่นล่ะค่อยเฮ็ดไป
จ้าแม่นอยู่ยาย
ก็ให้มาก
เฮ็ด เฮ็ดทอทุนเฮาเนาะเฮาเฮ็ดกายทุนเฮาก็บ่ไหวคือกันล่ะ
เขาก็ให้ขนาดเขาก็มาต่อยอดเอาใส่ใส่
จ้าแม่นอยู่เบิ่งดูธรรมชาติ นี่ล่ะทางหน้ารูซี่เดี๋ยวนี้ มีคนปลูกเทียงต้นเทือง ต้นเทืองหลอกเหลืองเออ มันหลอกดอก ดอกเหลืองเหลือง ไม่ใช่หลอกเหลืองเหลือง ต้นเที่ยงดอกเหลืองเหลือง อำลาพาจากด้วยดอกไม้เหลืองๆนะคะเด้อขอบคุณที่เขามากดติดตามนะคะเด้อกดกระดิ่งขอให้ทุกคนนะคะเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ